และตอนนี้นะคะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ยังคงต้องติดตามประกาศเตือนภัยหรือว่าเตือนสภาพพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะคะโดยเฉพาะวันนี้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศมานะคะว่าภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นที่นราธิวาสยะลาปัตตานีสงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีชุมพรกระบี่ตรังและที่สตูลด้วยนะคะต้องระมัดระวังทั้งน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันรวมถึงโอกาสที่อาจจะเกิดดินโคลนถล่มก็ขอให้ติดตามประกาศอย่างใกล้ชิดเพราะว่าช่วงนี้นะคะมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยประกอบกับว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมช่องแคบมะละกาและประเทศมาเลเซียส่วนคลื่นลมอ่าวไทยค่ะกำลังแรงมีคลื่นสูง
ครับ
สองถึงสี่ เมตรใครที่อยู่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ต้องระมัดระวังคลื่นลมแรงที่จะซัดเข้าหาฝั่งชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่งจนถึงวันนี้นะคะส่วนเหตุการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดตรวจสอบกันค่ะอย่างที่จังหวัดยะลาผู้สื่อข่าวรายงานช่วงเช้าวันนี้นะคะบอกว่าที่บ้านทุ่งขมิ้นอำเภอรามันจังหวัดยะลามีประชาชน
ครับ
สิบเอ็ด ครัวเรือนหรือว่า สามสิบ คนตอนนี้ต้องอพยพมาอยู่ใต้เต็นท์และบนศาลาไม้ริมถนนสายรามันรือเสาะตรงหัวสะพานข้ามแม่น้ำสายบุรีก็ใช้เป็นที่หลับนอนที่ทานอาหารกัน สาม วันแล้วนะคะบางส่วนต้องขนข้าวของไว้ริมถนนเพราะว่าตอนนี้น้ำในแม่น้ำสายบุรีเอ่อล้นตลิ่งท่วมสูง หนึ่ง เมตรค่ะ
อืมครับสภาพความเป็นอยู่ก็ลำบากนะครับที่นครศรีธรรมราชเกิดเหตุน้ำป่าซัดรถยนต์ตกคลองครับแล้วโชคดีเจ้าของหนีออกมาทันคือที่นครศรีธรรมราชจังหวัดเขาประกาศเตือนให้เฝ้าระวังระดับน้ำล้นตลิ่งนะครับและตอนนี้ก็มีรายงานจากกรณีที่น้ำไปซัดรถซูซูกิแคริบเบียนสีฟ้าของประชาชนในพื้นที่ทะเบียนนครศรีธรรมราชนี่แหละครับน้ำป่าซัดตกคลองแถวสะพานน้ำล้นข้ามคลองน้ำใสที่อำเภอสิชลต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเศษกว่าที่จะลากรถขึ้นมาได้น้ำก็เชี่ยวกรากทีเดียวขณะที่ฝนก็ตกหนัก โดยรวมนะครับถ้าไปดูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทั้งอำเภอพรหมคีรีอำเภอเมืองอำเภอท่าศาลาประชาชนก็ต้องขนข้าวขนของไว้ที่ปลอดภัยนอกจากนี้ที่ชะอวดร่อนพิบูลพระพรหมจุฬาภรณ์กลุ่มอำเภอเหล่านี้น้ำก็เพิ่มขึ้นถนนหลายสายใช้การไม่ได้บางส่วนถูกตัดขาด ขยับไปดูที่ตรังครับตรังน้ำป่าไหลหลากท่วมสี่อำเภอเช่นเดียวกันประชาชนเดือดร้อนเป็นหมื่นคน เป็นน้ำจากเทือกเขาบรรทัดไหลเข้าท่วมบ้านชาวบ้านสถานที่ราชการพื้นที่ทางเกษตรในอำเภอรัศดาอำเภอนายงที่จังหวัดตรังน้ำสูงต่อเนื่องและถ้าไปเปรียบเทียบดูนะครับส่วนที่ได้รับผลกระทบเพิ่มไม่เพียงแต่นายงกับอำเภอเมืองมีอำเภอห้วยยอดด้วยและ อีกห้าสิบหมู่บ้านประชาชนถ้าเกิดไปดูตัวเลขความเสียหายนะครับ หนึ่งหมื่น คนด้วยกัน ส่วนลงใต้ไปอีกที่นราธิวาสน้ำขังสิบสามอำเภอและก็ขยายวงกว้างจนผู้ว่านราธิวาสคุณสิทธิชัยศักดาประกาศพื้นที่สิบสามอำเภอเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติฉุกเฉิน หกสิบสี่ตำบลเกือบสามร้อยหมู่บ้านเขาเดือดร้อนกันเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนถนนเสียหายหกสิบเจ็ดสายพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายเกือบสามร้อยไร่ด้วยกันโรงเรียนปิดการเรียนการสอนไปแล้วที่สามโรงตอนนี้จังหวัดชายแดนใต้กับสถานการณ์น้ำท่วมยังน่าห่วงครับ
ค่ะ